นี่ชื่อแปลกมาก ชื่อเจดีย์สามองค์ ที่จันมานำแสดงให้โชว์ครับ เป็นพันชนะเลิศรางวัลที่หนึ่ง เจดีย์สามองค์เป็นอย่างไรมาดู สีเหลือง สวยมากครับ ดอกเล็กๆ รวมกัน ความสวยงามไม่จำเป็นต้องดอกใหญ่นะครับ นี่ขนาดดอกเล็ก เล็กมากประมาณ ครึ่งเซน ครึ่งเซนฮะ ชื่อของเขาเจดีย์สามองค์ สีเหลือง สีเขียว เหลืองเขียวนะฮะ เจดีย์สามองค์ นี่จะออกขาวไม่ใช่สีเหลืองนี่สีขาวครับ สีขาว เจดีย์สามองค์ชื่อแปลกดี สีเหลืองเขียวครับ สีเหลืองเขียว สวยงามครับ เจดีย์สามองค์ นี่เป็นเอื้องพวงเงินครับ เอื้องพวงเงินชื่อเขานะครับ เอื้องพวงเงิน เป็นพุ่มใหญ่เลย การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งครับ เอื้องพวงเงิน ดอกเล็กๆเล็กมากดอก แต่ดอกเต็ม ช่อกอนี้ นะฮะตั้งแต่บนถึงท้ายถึงข้างบนถึงท้าย เอื้องพวงเงินฮะ กอนี้ชนะเลิศรางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง มีโชว์ถึงวันที่ 17 ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในงาน ป่าเวณีปีใหม่เมือง 13-17 ครับ โชว์อยู่เวนด้านข้าง ส่วนหนึ่งของงานครับ กล้วยไม้ ถ้ามาเชียงใหม่แล้วคือบ่ป้นที่จะต้องมีกล้วยไม้ งานแสดงต่างๆของเชียงใหม่ คือการแสดงกล้วยไม้ นี่คือพวงเงิน กอนี้ ยาวประมาณ หนึ่ง ครึ่งเมตรอะ พวงเงิน